พี่ใหญ่ 380 สเปคตามหาข้อเกษตรสามมิตร เดี๋ยวไปชมตัวรถกัน พ่วงฮีโน่ FM2P 380 ปี 54 สเปคนิยม คันนี้เป็นเครื่อง P11C เกียร์ ZF เป็นตัวกระบะ 3 มิตร 38 คันนี้มีดีอะไรไปดูกัน ได้ยางใหม่ทั้งแม่ลูก ได้กระบะสามมิตร คัสซีสวยตลอดทั้งเส้นแม่ลูก ถูกใจทางหลวง กระจกนาซามิชลินสตาร์โฉมหน้าถูกใจทางหลวง คันนี้สเปค 30 ตันบวก คนไหนที่สนใจก็สามารถเข้ามาชมตัวรถได้ที่อมตะรถบรรทุกนครปฐม ร้านเปิดให้บริการทุกวัน หรือสามารถติดต่อมาที่เบอร์ 081-746-6941 จ้า